Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy
Happy birthday to you.
ไม่ต้องร้องไห้นะคะ
นี่เราจะกลับมาเมื่อกี้ฉันไปทำธุระข้างนอกอยู่
เอา GM ไม่อธิษฐานก่อนนะครับเป่าแล้ว
เอาแล้ว จีเจียมดูของกัน
อธิษฐานว่าอะไรครับเมื่อกี้
ผมไหว้พระตอนเช้าเลยมันเดินยังไงอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ผมถาม GM ว่า GM อธิษฐานอะไรครับไม่เกี่ยวกับว่า
ตอบไม่ตรงคำถาม
มันคนละเรื่องกันแล้วจริง
งงไงเซอร์ไพรส์งง
กำลังงงอยู่
งงยังไม่ได้ใจเลย
อ๋อไม่ได้อธิษฐาน
จุดใหม่จุดใหม่
เดี๋ยว
ไม่แกกำลังน้อยใจอยู่ว่าวันนี้วันเกิดแก
ไม่มีใคร
บอกอะไรเลย
เอาแล้วฉันล่ะ
เอาเลยฉันเลย
เธอก็มาใกล้ๆสิ
แต่กูได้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 เอาไปเมีย
มาใกล้ๆมาใกล้
เอาไปให้เมียดูเหรอ เมียคนไหนคะ
เอาอย่า
วันนี้เรามาเซอร์ไพรส์วันเกิด
บังไม่เห็น
GM ค่ะ